เอา
เอา <laughs> ส่งสัญญาณเอา ไป นี่ มาโดนก่อนเขาเลยเนี่ยโอ้สองตัวเลย โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยหลายตัว ใหญ่กว่ามือครับเนี่ย โอ้โหดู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 โอ้ดูครับคน โอ้ นี่สุดท้ายหาจนเจอนะ นี่สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ แล้วก็นู่นเห็นไกลๆไหมครับ ร่างนะภาษาตาด วันนี้พากันมากักร่างทอดแหนะครับผม พาลุงโคนมาแล้วนี่ ใครเรียกร้องใครร้องหานะ สองคู่หูอันตรายแห่งบ้านท่าเส้นนะครับ พาลุงเหมกับพาลุงโคน <laughs> วันนี้เราเลือก จุดที่มันเป็น สามแยกพอดีเลยครับกักล่างสามผืนน่ะตรงนู้นผืนหนึ่ง ตรงนี้ผืนหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งผืนนะครับจากนั้นเราจะลื้อ กำไม้ลื้อขยะลื้ออะไรออกให้หมดครับ บริเวณนี้เนี่ยให้เหลือแต่ น้ำกับปลาโล่งๆแล้วเดี๋ยวเราจะทอดแหกัน วิธีการก็เหมือนเดิมครับประมาณนี้นะลุงหมีกำลังหอบสาหร่ายขึ้น ไม่ให้ มันไปติดแหเวลาทอดนะครับ ก็ตามไปลุ้นวิถีแบบนี้ด้วยกันครับผมเดี๋ยว ขอเวลาช่วยกันเอา ขยะขึ้นสักแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราได้เริ่มทอดแหกันละ ถ่ายให้ดูบรรยากาศการวางกันก่อนนะนี่ ตรงนี้จะเป็นโกมไม้กับไม้อะครับที่เรา ทิ้งไว้เพื่อให้ ปลามันมาอาศัยอะเป็นเป็นบ้านเช่าว่างั้นเถอะแล้วก็อ่อยเหยื่อ อ่อยเหยื่ออ่อยอาหารครับจนได้เวลา มาเช็คดูว่า มีปลาเข้ากำเข้าอะไรแล้วเราก็ทำการมา เอาล่างมาปิดแล้วก็จะทอดแหกัน โอเคเดี๋ยวตามดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ในพานสองพานกำลังจะลงมือนะ นี่ คือตอนนี้เนี่ยเราปิดไว้ค่อนข้างจะกว้างครับเดี๋ยวเราจะทอดไล่ กันสักส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขยับล่างเข้ามาอีก <laughs> ไปละไปละ มามาได้เวลาลุ้นกันครับ เอาแล้วนะ <laughs> ไปนี่
มันได้ปลาก็ได้ไข่อะมัน
<laughs> มีเป็ดอยู่ตรงนั้นนะ น่าจะมีรังไข่เป็ดอยู่แถวนั้นครับ
ไหนเลย
หว่านเกาะตลิ่งแล้วก็ไล่ปลาเนี่ยปลามันวิ่งเลาะตลิ่งนี่แหละพวก ปลาตะกับปลาซ่าพวกนี้ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเจอใหญ่ๆจริงเดี๋ยวได้ทอดแล้วก็งมกัน ใครชอบงานกักล่างทอดแหก็ วันนี้ได้เห็นกันแล้วนะครับ เล่นน้ำกัน เล่นน้ำหาปลาทั้งคนเนาะ
เล่นน้ำ
วันนี้วันนี้หยุดงานใช่ไหมไม่มีงานใช่ไหม
งานมีเยอะแยะแต่ไม่อยากทำของมันแพง
งานมี <laughs> งานมีเยอะแยะนะลุงพลบอก
งานมีเยอะของแพงค่าแรงถูก
ของแพงค่าแรงถูกหาปลาไปเลยนะ หากินไม่ต้องซื้อครับ
วันนี้จะเอากระสอบเนี่ยกระสอบ
<laughs> อย่าเพิ่งพูดไป
เอากระสอบไม่ใช่เอาปลา
<laughs> เอากันแต่กระสอบอะ มาโดนก่อนเขาเลยเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ ดูนะ สนุกสนุกครับเล่นน้ำ งมปลาหาปลากัน
โอ้ไม่ได้ลูกปลาแล้วก็โอเคแล้ว
<laughs> อะไร
เดี๋ยวนี้มีไข่ด้วยไง
เหรอ
ไข่เป็ดไง
ไข่เป็ด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปมองหาไอ้ตรงเป็ดกระโดดออกมาเนาะมันจะมีซุ้มอยู่เดี๋ยวดูครับว่าจะเจอไข่กันหรือเปล่า
เดี๋ยวกินไม่เหลือละไข่เป็ดไข่เป็ดเอา
เป็ด เป็ดป่าใช่ไหมลุง
เป็ดป่าเป็ดป่า
ลุงเหมเป็ดป่าเนาะ <laughs> ไม่ใช่เป็ดบ้านนะ
นี่ไม่ใช่เป็ด นั่นนะ ไข่คู่
โอ้สองตัวเลย
ไข่คู่
ปลาซ่านะบ้านเราเรียกโอ้ ปากแรกก็หลายตัวแล้วครับนี่ อืม
กำลังซ่อม
<laughs> ซ้อมก่อนนะ ปากแรกคือการซ้อมนะครับดูของลุงเหมโอ้โหอ้วนๆเลยเนี่ย
ซ่อมไหลไง
แม่ เพอเผลอหน้านี้จะไข่นะลุงเหมแล้วเนี่ยเนาะ อ้วนดีเกินครับ ปลาซ่าปลาขี้ขมหรือว่า ปลาขาวอีไทยแล้วแต่พื้นที่จะเรียกครับ นี่ ตัวนี้เป็นตะกับ อ่าดูเว้ย นี่ เท่านี้ก็ จะเป็นสิบตัวแล้วครับเนี่ย
เอา
เอา <laughs> ส่งสัญญาณเอา ไป
อ๋อสวยพวกหมา
นี่ หน้าตะลิ่งนี่เราไม่ต้องไปไกลยังเหม
ไปละ ออดไหล
ได้ไหมโอ้ยได้อยู่ <laughs> ทอดสาวทอดไล่ไปเรื่อยๆนะลุงเหมนะ เดี๋ยวเราจะขยับล่างกันครับ นี่ ว้ยตัวโตๆดีจริงๆครับปลาซ่านี่
สวยนะ
อืม
ไข่นั่นนะ
อ้วนดีเกินอ่ะโยนไปก่อนเดี๋ยวเก็บให้อ่า นี่ ดูตัวครับทุกคน เนี่ย มาดูครับทุกคน สุดท้ายหาจนเจอนะ นี่ <laughs> ดู หาปลาแต่เจอไข่ครับนี่อ่ะ โอ้โห หลายสิบลูกเลย สิบกว่าลูกละมั้งนี่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อ่ะครับ ไข่เป็ดนะ แม่ <laughs> มาไข่อยู่ในป่านี่ครับผม เอาถุงมาใส่นะ ดู อ่
เชื่อบทมันเนี่ย
ลุงโคนเสียงลั่นๆครับเหมือนว่า ปลาชะโด กระโดดชนล่าง เรายังไม่สนใจครับเราเอาไข่แล้วก่อน <laughs> เจอไข่แล้วครับ
มันเหมือนกันมาเพื่อน
นี่ เป็ดมีเล้านะแต่ว่าเขา ไม่ไข่ครับมาไข่อยู่ในป่าเฉยนี่ ไม่ได้นับด้วยกี่ลูกแล้วเดี๋ยวไปนับที่บ้าน อืม ฝนก็ลง เริ่มลงแล้วฝน อ่า ยังมีอีกยังไม่หมดง่ายนี่ อ่าอีกสองลูก สองลูกสุดท้าย อ้าว โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยอ่า <laughs> เดี๋ยวไปดูปลากันต่อนะ สรุปขั้นตอนต่อไปกันหน่อยครับนี่ จากล่างตรงนี้นี่ ลุงโคนทอดไล่เสร็จแล้วก็ หุบล่างมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะนี่ ทีนี้เราจะเหลือพื้นที่แคบลงอีกครับอยู่แค่ฝั่งนี้เอง แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไล่ เก็บอ่ากำไม้ กิ่งไม้ที่เราโกมไว้ตรงนี้ออกครับ <laughs> ไม่ไอตรงนี้มันมีสะพานไม้ข้ามนะครับค่อมสะพานไม้เลยนี่ ขอบสะพานครับ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวไป
อุ้ยหลายตัว
ผมไปเผาขอนนั่นแหละ
มันอยู่ใต้ขอนเนี่ยแหม
เออ เราไม่เป็นเนี่ย
<laughs>
ตายขอนหรอก
บานเลยครับ อยู่ใต้ขอนอยู่ใต้ขอน
แต่ไม่รู้
ได้ไหม
ตายก็อยู่
เริ่มขึ้นกันแล้วครับ งอน
อย่างเดียว
เอาขึ้นยังไงเนี่ยทีนี้ โอ้โหดู โอ้โหดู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  ทุกคน อ่า ดูนะ เท่าไรเท่าไร <laughs> ติดเหมือนวางอวนเลยนะงวนเนาะ <laughs> ทีเดียวพอป่ะเนี่ย
พอเลยไหม
ฝูงตะกับครับนี่ นี่นี่นี่ <laughs> จะกลับจริงนะสงสัยต้องกลับบ้านเลยครับทีนี้ แหมเน้นอยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะลุงบอลเนาะ <laughs> ปลามันมารวมกันอยู่หัวล่างเนี่ย โอ้ดูครับคน <laughs> โอ้ นี่ โอ้ย ถึงกับต้องอุ้มขึ้นฝั่งครับไปแล้ว <laughs> มาดูชัดๆนะทุกคน
เป็นฝูง
โอ้โห ดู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  ทีเดียวพอจริงๆครับหนูไล่ขึ้นแบงบนดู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  นี่ ตั้งแต่เผาแหยันยอดแหครับ <laughs> เขาเรียกอะไรตั้งแต่เผายันจอมเนาะลุงวอนนะ
แน่นอน
<laughs> แน่นอนครับทีนี้ นี่ โอ้โห ดูสิ นี่ครับ ใหญ่มีเล็กมีนะ ตะกับปลาซ่าครับ ขยายขยายแล้วเป็นไงลุงวอนปลดหมดไหมเนี่ย โอ้ยมหาศาล
เต็มเต็ม
ทีเดียวน่าจะมี สามสี่ห้าโลไปนะลุงวอนไหนดูโอ้ย นี่มาดูฝั่งลุงเหมนี่ ปากเมื่อกี้ได้อีก ห้าตัวได้มั้งเนี่ย ตะกับมีครับ ตะกับกับปลาซ่า นี่ ดู โอ้โห แม่ ไม่น้อยครับไม่น้อย เมื่อกี้เอาลูกไปนะลุงวอน ดูตัวนี้
ที่โดนแม่
โอ้ย ดู ทุกคน ใหญ่กว่ามือครับเนี่ย โอ้โห สามสี่ขีดไปเมืองวอนเนาะโอ้โหเนี่ยไซส์ที่ได้เยอะๆเมื่อกี้ไซส์นี้เนาะ นี่อันนี้แม่มันเนี่ย <laughs> ลุงวอนบอกเอาแม่จะกลับมาครับผม โอ้ยน่าจะบังมือจนมิดนะครับนี่ทุกคน อ่าไซส์อย่างนี้นี่สุดยอดครับ พอได้ไหมพอได้เนาะ เมื่อกี้งมขึ้นมาสี่ห้าตัวแล้วนี่
บอกแล้ววันนี้จะเอากระสอบนึง
<laughs> อ่ะ ดูของลุงโคนนะครับเนี่ย สามสี่โลแล้วเหมือนกันเนี่ย <laughs> ชอบตรงปลาซ่าตัวโตๆแล้วก็อ้วนๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้แต่ละคนไม่น้อยไม่น้อย ลุงลุงเขาก็ยังทอดกันเรื่อยๆนะ <laughs> โอ้ยกระโดดไปละ แต่ตัวก็เริ่มบางๆแล้วครับ <laughs> เอากันหนาๆมาหลายทีแล้วนะลุงวอนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเก็บเล็มไปเรื่อยใช่ไหม
เริ่มไปเรื่อยๆ
อ่ะ หว่าน เกาะตลิ่งแล้วก็ไล่ปลาเข้าครับเนี่ย ก็ ตอนนี้ฝนกำลังตกน่าจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะพอกันแล้วครับผมนี่ ให้ดูลุงๆก็หากินนะวันนี้ <laughs> ต่างคนต่างได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ครับ นี่ ฝั่งซ้ายนี่ของลุงเหมอุ้ยอุ้ยเหยียบน้ำฝั่งซ้ายของลุงเหมครับปลาซ่าตัวสวยๆเหลือเกิน แล้วก็ ฝั่งฝานี่ของลุงวอนนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นตะกับครับปลาซ่าก็มี ของลุงโคนตรงกลางนี่ตะกี้แกะกระสอบให้ดูแล้วนะครับ อ่ะ <laughs> ถือว่าได้ไม่น้อยครับปลาวันนี้กับการกักล่างทอดแหเนาะ พวกนี้เป็นหอยเชอรี่ติดมากับกำครับเนี่ยดูแต่ตัว ใหญ่เท่ากำปั้นนะครับเนี่ย อันนี้ไม่มีใครเอาหรอกนะ เดี๋ยวเราปล่อยคืนไปครับนี่ ใครชอบกินนี่ตัวใหญ่เลยครับผม อันไหนเราไม่ได้ ใช้ประโยชน์เราก็ปล่อยคืนไป อ่ะ ปลาไม่ได้แบ่งของลุงลุงเข้ามาเลยนะก็ได้ไข่แทนครับ ได้ไข่เป็ดทั้งหมดสิบหกลูกนี่ เป็ดที่สวนเขาเลี้ยงไว้กินไข่เลยนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้ให้มันฟักเป็นตัวเนาะ ก็เป็ดตัวนี้มันไม่ไปไข่ในเล้าครับมาไข่อยู่ในป่าเจอพอดีก็เลยเก็บมานะ อ่ะได้เป็นมื้อครับไข่เป็ดนี่ ก็ภารกิจกักล่างทอดแหวันนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงลุงเขาได้ปลามาก็อย่างที่เห็นเนาะเขาก็แหใครแหมันนะครับการกักล่างทอดแหของทางนี้จะไม่เอาปลามารวมแล้วแบ่งกันคือใครมีฝีมือทอดได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยส่วนช่างณเดชน์วันนี้เนี่ยมาถ่ายทำวิดีโอ เฉยๆครับช่วยลุงเขาลื้อกำช่วยเขากักล่างแล้วก็ช่วยเขาจับปลามาไม่ได้แบ่งปลามานะครับวันนี้เราของงดครัวพื้นบ้านหนึ่งวันเนาะได้แต่ไข่เป็ดนี่อ่ะ ถ้าใครชอบงานกักล่างทอดแหเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ลากันไว้เท่านี้เนาะสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย